มาเท่าไหร่เนี่ย
5,000 2,000 แล้ววะบ่จ๊ะ
มาฮะ มา5,000 มัน5,000ขึ้น
ลำไยบ่โล 5,000 กีบ
โล5,000
5,000ก็ขายดีกว่า
เอาไม่ไล่ สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน คลิปนี้บ่าวสอนพาพี่น้องไปเลาะไปเที่ยว ตลาดนัดบ้านเชียงแลเมืองท่าแขก แขวงคำม่วน ซึ่งตลาดเพิ่นเปิดทุกๆตอนเช้าวันจันทร์ ตลาดติดแคมเส้นทางเลขที่ 11B เส้นทางจากบ้านนาสะอาดหาบ้านดงใต้เนาะซึ่งเป็นทางลัด จากเมืองท่าแขกลงไปหนองบก แล้วก็ฮอดสวรรณเขต ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านโคกสร้าง ใกล้สิฮอด ตลาดนัดแล้วเนาะ ก่อนที่จะฮอดตลาดนัดเนาะบ่าวสอนจะให้พี่น้องเบิ่งวิวทิวทัศน์ธรรมชาติสองฟากทางเนาะ เข้าหน้า ของพี่น้องชาวบ้านเนาะกำลังเขียวงามจะหากระปากดำไปได้ประมาณ เดือนหนึ่งหรือ2 เดือนมันบรรยากาศธรรมชาติทุ่งนา บ้านโคกสร้างมาคนเดียวพี่น้องเลย อากาศทางด้านหลังของบ่าวสอนงามขนาด นี่เป็นบ้านโคกสร้าง เมืองท่าแขก อยู่ซานเมืองท่าแขกเนาะนี่เนาะห่างจากเทศบาลเมืองท่าแขกประมาณ20 กว่ากิโลเมตรนั่นแหละ โอเคเนาะซันไปเจอกันอยู่ที่ตลาดนัดบ้านเชียงแลกันเลยเนาะ อ๋อแล้วพี่น้องเลย ตลาดนัดบ้านเชียงแลเนาะเมืองท่าแขก อ๋อแล้วอ๋อแล้วอ๋อแล้ว บรรยากาศตลาดนัดยามเช้า ตลาดนัดบ้านเชียงแลเนาะ ตอนนี้ผู้คนเนาะ กำลังพากันมาซอกซื้อของอยู่ของกินเนาะพี่น้องนี่ นี่เป็นร้าน ขายเสื้อผ้า เนาะวันนี้ ของกินบ่ค่อยหลายแล้วมาเบิ่งนำกันว่าสิมีหยังไง ไปดีผู้บ่าว
เออสบายดีนะ
คนโบราณยังไม่เนาะ
โอ้ยมันตลาดมันแล้วให้แล้วหน้าน่ะเออ
ตลาดน้อย
<laughs>
ตลาดจะมีแล้วบ้าน ตลาดน้อย
มีโควิดมีข่าวโควิดเนี่ยคนเลยโบราณ <laughs> ขายบางไม้ โอ้ฝนตก เปื้อนขนาด
ขอในมีเงินค่ะ
ทางนั้น9 ขีด 8 ขีดจ้า
อย่าลงเตียง
อ้า
อย่าลงเตียง
เออ ไม่ไปซิปอยู่บ่เฮ้ยปลาทูลาย15เฮ้ย
สาวมา
เอามา15มา13ซื้อน้ำมาก็ได้
เอากับเราว้าวบ่ได้คุ้มได้
หมักถั่วหมักลิ้นไม้ มาเท่าไหร่นี่
5,000 2,000แล้ววะบ่จ้ะ
มา5,000 มา5,000ขึ้น ตกใจ มา1,000 2,000 สามารถหาวะ
จ้าผู้ถาม
เจ้าขายแล้วนี่
เออค่อยขายอันนี้อันนั้นของเรา
อยู่
ถามยังห้ามาร่วมกับผักกระได
บ่จ้ะ
ร่วมกับผักกระไดเหรอ
เอาจะมาทั่วนี่แหละ
เออเอาต้องทั่วก็ได้ ถามอย่าง5,000 3,500เขาบ่ได้ฉีดยามาเลย
ฮะ
ปลูกธรรมชาติ
บ่ได้ฉีดบ่ โอ้คักไอ้สัส
ค่อยปลูกเอาเองอันนี้ หากบ่ได้ฉีดยามัน
คักคัก
มันไม้มาชุบนี่ล่ะ
เลย
เด้อ
สามารถ5,000
ยังไม่เข้าหู
ใหญ่บ่ลูก5,000 กีบ
โล5,000
เอาใส่คะแนนโลนึงนะ
หวานเลย
ลำไยหวานอยู่บ่
หวาน
ก็ได้นะ
กินก่อนก็ได้
หามาชิมเบิ่งก่อน หมักลำไยลาวเฮาบ่
ลำไยลาวแหละ ไก่
หวานนะ หวานหวาน
แซ่บแม่นบ่เอาจาก2 โลนี่ค่ะ
เอาโลนึง <laughs> เอาโลเดียวเอาไว้ก่อน ยามมันเอายามนี่เนาะ
โอ้ยจังไรมันก็เบิดเลยเนาะ
อยู่ใส่ไปทางมักมีแต่มักลำไย
นั่นน่ะจังไรก็เบิดเลยเนาะ
ยายขายมักถั่วเนาะ
เออซื้อซ่อนกว่า
มักถั่วมักกล้วย
เอาจะนางพักแยงมัด
วีเท่าไหร่มักกล้วยนะ
มี 5,000
แกงหน่อไม้ลูก
วี5,000
เออ
เอาวีหนึ่ง
เอ้ยกูดเอ้ย
มักกล้วยมัก เอ้า บนของยายเหรอ
เออ
ของใครอ่ะ
ของกูดฮะ
ของเจ้า
บ่
<laughs>
เดี๋ยวซื้อมาทั่วเดี๋ยวซอยยายอ่ะ
ซื้อมาทั่วซอยยายดีกว่า
โอ้ยถือว่ามักกล้วยยายหรอก
อืม
เอามัดหนึ่ง
อืม ต้นยายดีกว่า
เมื่อเป็นลูกหลานย่างย่างล่ะ เขามาไม่ต้อง
เอาใส่ในถุงง่ายๆ เอา
3-4 บาท 5,000ก็ขายไปบัว กันพอเอา5,000เนาะ
พอซื้ออยู่ห้างนั่นแหละนะ
อืม
ช่วยกูคนได้ลูกเอ้ยเอาอย่านางเมื่อให้เมียอะไร
<laughs>
สิเมื่อสิได้
โอ้ยน่าสะอาดเลย
อืม
ทางไหนนาจะอาเฮือนทางไหน
เอ้ย มีเงินจากบ่
โอ้ทางลงกระแสน
เออเพื่อแม่หูกับแม่ไปตลาดเว้ย
อืม
เอามาเลาะอีกสิอยากมาเบิ่งไง
อืม มาเลาะเบิ่งนะ
ในนี้แหละตลาดเชียงเลนะมาเบิ่งเด้อ้
เลาะเบิ่งกันแนวนี้แล วมันเงียบ
โอ้มาตอนนั้นคนคือหลาย
ตลาดเชียงเลนี่วะ
อืม
เดี๋ยวนี้คนบ่อยากหลายเนาะ
ยับมาหยายไป ขอบใจเด้อ
มาพันนึงเอาจะนางเมื่อให้
อยู่ดีมีแหง
เมียเนี่ย
ร่ำรวยเด้อ
เออเอาจะนางจะได้อีกพักแยงไม่กี่แถมให้เนี่ย
ผักสะแงงเอาผักสะแงงใช่ไหม
เออ เอาเขาจบ
มาเท่าไหร่ มาเท่าไหร่
เอาเสียงเอาให้สองมัดนี่เอาที่ใช่นี่พันกีบนี่
เอาใส่หน่อยนี่
เออ เดี๋ยวให้นะ
ผักสะแงงเนาะ
เพชรเอาของหลาน ของหลานมักเพชรละเมิดละ
ตำมักต้อง
มันน่าจะอาดเลยแม่ไปอยู่กับขายไข่อู้อีขาย
อาพักสะแยงนะ
เอา
เครื่องฮะ
ถ้าพยิงสิซื้อเมื่อ
ใส่ขอบใจยาย
ตับตอง
อืม
ก็ซบ
ฮะ
ให้เฮาเด้อเฮาสิซื้อเมื่อตำหมักตองเด้อ
เอาเด้อเอารถ
เอาซื้อมาใส่ตำมักต้องอันนี้
เออใส่ตำหมักตอง
โอ้ยแซ่บได้
แซ่บไปได้ฮะ
พันกีบเอาไหม
ตอนจะมาเฮ็ดนานเอาสอนมาให้หนึ่งคนหลายขนาด
ขายพอได้ให้ลูกให้หลานเขามานำจัน เข้าเรียน
ซื้อจังหลายนะ
ซื้อมากินอยู่เพื่อนเอาแม่
เอาบ่ลำไยนี่
ขายเครื่องสำอางขายครีมขาย โอ้หน่อไม้
ให้อยู่กระถางนะ
หน่อไม้ไล่3 โล 10บ่ หน่อไม้ไล่3 โล 10โอ้หมักลำไยหมักลำไย คันรถเลย
ยังบ่ฮอด
เท่าใดนั่นสักจ้ะ
ว่าเป็นคันรถหมักลำไยนะ
2 โล ใส่ได้ไหม
โล 3,000 ว้าอยู่ในแห่งถึกเนาะ
ฮุบมากนะใส่ค่ะ ฮุบมากเน่า
โล 3,000
หนักเน่าเลย
มาเบิ่งหมักลำไย โล 3,000โอ้ยามันนะมัน
โลละพันวะ
ภาพบรรยากาศตลาดนัดบ้านเชียงแลพี่น้อง ติดกับบ้านโคกช้างบ้านหนองพัง มาขายขนม ไข่ คนโบราณพี่น้องเลย มาสอนมา 2-3 เดือนก่อนคนหลายอ่ะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาวันนี้บาสอนขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาสอนด้วยเด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย